4 นายพรานล่าเสือโคร่ง2ตัวถลกหนังชำแหละมอบตัวแล้ว อ้างเสือกัดวัวตาย 20 ตัวจึงต้องกำจัด
มาถึงคนที่ไปฆ่าเสือโคร่ง 2ตัว
อืม เออครับนี่นะไม่น่าเกิดเลยอืม
ใช่ แล้วเสือโคร่งในป่าเนี่ยหายากอยู่แล้วก็ยังจะไปฆ่าค่ะตอนนี้ตำรวจเขาบอกให้มามอบตัวก็มามอบตัวแล้วนะคะความคืบหน้าในพรานทั้ง4คนที่ตำรวจเขาไปตามจับหูแต่ตอนแรกจับไม่ได้นะคะ
อืมครับ เออครับอืม อืมครับ เออๆ อืมครับ
ไปฆ่าเสือโคร่ง2ตัวตายเลยเอามาแร่เนื้อถลกหนังเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิก็เข้าไปจับกลุ่มแต่ด้วยความที่เป็นนายพรานไง
เออ อืมครับหนี
ชำนาญพื้นที่หลบหนีไปหวุดหวิดเลยค่ะเจ้าหน้าที่จับไม่ได้เลยที่ตำบลปิล็อกอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีในเขตอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิเลยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่8ถึงวันที่11 มกราคมและเห็นไหมคุณสุวิทย์หนังเสือยังกางอยู่อย่างนั้นเลยอ่ะ
ครับ เออแต่เหลืออะไรเนี่ยอา อืม ครับ เออ อืมครับเออเสือตัวผู้เสือตัวเมีย2ตัวด้วยครับอืม
โอ้โหตั้ง2 ตัวแล้วเนื้อนี่ก็เอามาแล่มาตากแดดไว้เป็นเนื้อแดดเดียวแดดเดียวแบบนี้ค่ะ
เออ อา
ตำรวจก็ต้องตามแหละเพราะว่าหลักฐานเต็มขนาดนี้แล้วฆ่าเสือก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรเลยนะทั้งหนังทั้งเนื้อเพราะว่ามัวแต่วิ่งหนีค่ะล่าสุดก็พยายามจะมามอบตัวเพราะว่ากลัวความผิดผู้สื่อข่าวก็ไปรอว่าจะมามอบตัวจริงหรือเปล่าเจ้าหน้าที่ก็เก็บหลักฐานไปทั้งหมดปรากฏว่ามาจริงค่ะตอนเที่ยงที่สภ.
อืมครับ เออ เออครับ อืม
ทองผาภูมิมามอบตัวกันทั้งหมด4คนนี่เจ้าหน้าที่ก็แถลงเลยเพราะว่าเป็นคดีใหญ่นะคะ
อืมครับ เออๆ
เสือโคร่งแล้วก็เนื้อทั้งหมดอุปกรณ์ที่ยึดได้มาทั้งหมดค่ะทั้ง4คนก็มามอบตัว4คนนี้มีคนไทย2คนอีก2 คนไม่ใช่สัญชาติไทยนะคะ
อืม อืม ครับ เออ
ก็มีนายกูกือนายเจ้าแห่งอันนี้ไม่ใช่คนไทยนะคะส่วนอีก2คนคือนายสุภชัยและนายรัชชานนท์นั้นเป็นคนไทยค่ะถามว่า
ๆนี่ครับ อืมครับ
ยิงทำไมล่ะเสือเห็นแล้วไหมขนาดมหาเศรษฐียิงนะ
เออ เออ ครับยังเข้าคุกเลยนะเออ
ยังไม่รอดคุกเลยแล้วนี่เนี่ยยิงตั้ง2ตัวรับรองว่าอนาคตมืดมนแน่เลยถามไปถามมาก็บอกว่าผมจำเป็นต้องยิงเพราะผมเลี้ยงวัวไว้
เออครับ ว่า อืม
เลี้ยงวัวแล้วเสือเนี่ยมันมากินวัวนะ2เดือนที่ผ่านมากินไป20ตัวแล้วอ่ะ
ครับ เออ โอ้ครับนี่อ้างเขาอ้างนะ
มันมากัดวัวมากินวัวอ้างว่าอย่างนี้ค่ะ
อืม
ผมในฐานะที่คนเลี้ยงวัวไม่รู้จะทำยังไงถ้าเสือยังอยู่
ครับ ล้างแค้น
วัวผมหมดแน่นอนเอาเป็นว่าเสือต้องไปวัวผมต้องอยู่เลยเอาวัวมาล่อเสือค่ะวันที่เกิดเหตุซากวัวอะไรต่ออะไรพอล่อปุ๊บเสือออกมาปั๊บยิงปังปังตายหมดเลยค่ะ 2ตัว
โอ้ ครับ อืมครับ โอ้
ใช้อาวุธปืนลูกซองทั้งหมด5นัดนะคะเจ้าหน้าที่ก็บอกเอาละยังไงก็รับสารภาพมีความผิดแน่นอนค่ะต้องโดนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแล้วมีคดีอ้างอิงแล้วนะ
ครับ อืม ครับ เออ ครับอาคดี เออใช่ๆก็เห็นกันอยู่นะครับนี่นะเรื่องของเสือนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปีเสือด้วย
โอ้ใช่สิ
ตกลงจะเป็นเสือหิวเสือโหยนะครับหรือแม้กระทั่งเสือสิ้นลายเสือลำบากเสือร้องไห้จบนี่นะ
เสือลำบากแล้วตอนนี้ เออ
ตัวอย่างก็มีให้เห็นอยู่แล้วนะครับเรื่องของคดีเสือดำเนี่ยก็เสือประเภทเดียวกันนะครับต่างกันก็คือดำกับลายเท่านั้นเอง
ค่ะ ใช่
หลักฐานทั้งหมดนะครับเหมือนกันเป๊ะเลยของคุณเปรมชัยเพราะฉะนั้นเส้นทางกระบวนการยุติธรรมไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับเป๊ะเหมือนกันก็คืออยู่ในคุก
ค่ะแล้วก็คาหนังคาเนื้อค่ะหนังก็ยังอยู่เนื้อก็ยังอยู่ค่ะ
ทุกอย่างครับนี่นะเออฮะ เกิดแล้วเกิดเล่าอีกนะครับนี่นะ
สงสารเสือแหละ
คุยขโมงบ่าย 3 โมง คุยขโมงบ่าย 3 โมง